สวัสดีค่ะ
เทปนี้เป็นเทปที่สิบ
วันที่สิบแล้วกำลังจะไปมิวเซียมสยามกัน ก็เลยขอเปิดรายการที่รถตุ๊กๆเลย บอกเรื่องเศร้าก่อน
อ่า ตั้งแต่เทปนี้เป็นต้นไปเราอาจจะแบบไม่ได้ออกทุกเดือนแล้ว
เสียใจเนาะ เสียใจแต่ก็ดีใจเล็กๆ
ก็ถ้าแก๊กมีข่าวอะไรใหญ่ๆก็ถึงจะมาไง แต่บางเดือนอ่ะแบบ
เออคือ เงียบอะ
เออบางเดือนก็เงียบ
อย่างเดือนที่แล้วอย่างเงี้ย คือแบบไม่มีอะไรให้เราทำ
นะ
เพราะว่าเราไม่ใช่นักข่าวไง เราสร้างข่าวให้แก๊กไม่ได้
อ่า ใช่ แล้วเราก็ยังต้องทำมาหากินเนาะ
<laughs> ก็ยังไงก็ลองติดตาม gtn ละกันว่าโอกาสพิเศษอะไร
ใช่
อย่างเช่นแน่นอนคอนรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็
ต่อไปอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ของรายการเรา
ข่าวใหญ่ คิดก่อน
ใช่ใช่ใช่
คิดก่อนยังบอกไม่ได้
ไม่รู้ก็แล้ว
คิดก่อนยังบอกไม่ได้คือยังไม่มี
君だけは変わらないでそばにいて僕の腕で抱きし
ก็ไม่ใช่ว่าเดือนนี้จะไม่มีข่าวอะไรเลยเนาะ ก็จริงๆแล้วเดือนนี้ข่าวค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแหละ ก็ข่าวแรกเราก็มาขายของใช่
มีซิงเกิลใหม่นะคะงานสำคัญต้องมาก่อน
ชื่อยาวมากเลยขออนุญาตอ่านนะคะ ชื่ออาคาสึคิสุ อะไรเนี่ย คุโยะ Daybreaker นะคะ ก็เป็นเพลงแนวเพลงบัลลาดนะคะ แล้วก็ซิงเกิลนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า
ใช่ ปกซิงเกิลสามารถ
สามารถ
สามารถกลายเป็นหมอนได้
สามารถ กลายเป็นหมอนได้
ไซส์เท่าคนจริงของแก๊กอ่ะร้อยแปดสิบไง
ร้อยแปดสิบก็รู้สึกว่าเหมือนจะถอดเสื้อได้ด้วยถอดเสื้อได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่มันถอดเสื้อได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้เพลงเพลงนี้เนี่ย กับหมอนที่ถอดเสื้อได้มัน เพื่อใครกลุ่มเป้าหมายคือใคร
ก็เราแหละมั้ง <laughs> ก็เราละมั้งแบบกลางคืนเหงาเหงาไม่มีแฟนอะไรอย่างงี้
อ่า
<laughs> จองมาสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็ยังไงก็จองกันได้นะคะ
อืม ก็นอกจากของซิงเกิลใหม่ที่ขายนะ แล้วก็จะมีมูซาก้าด้วย
ใช่ เออ แล้วก็มูซาก้านี้นะก็มีความพิเศษตรงที่ว่า เออมันมีสองภาคเนาะ เป็นเพลงประกอบทั้งสองภาคเลย โดยทั้งสองภาคนี้เนี่ย ถ้าซื้อแล้วราคา สามพันแปดร้อย เยน แถมพัดจิ๋วชื่อว่าอุจิวะด้วยนะ อย่าลืมติดตามกัน เอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่แบบ
วาร์ปเร็วมาก
อากาศก็ดีเนาะที่เนี่ย
อากาศก็ดีเย็นสบาย แสงลำลำ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยทราบกันมาแล้วว่าบ้านแก๊กเนี่ยมีสตูดิโอ
ใช่ เอารูปมาเผยให้ดู home studio ทำอะไรก็ไม่รู้
เผยให้ดู ซึ่งจริงๆมันมีที่หมาย เอ้ยที่หมาย ที่มาที่ไปว่าจริงๆแล้วสตูดิโอนี้ก็ไว้ทำอะไร นั่นก็คือ
เล่นเกม
เล่นเกม ดูมีสาระมะดูมีสาระมะ
ดูมีสาระวะ ガクトのゲームガーメセンテル。
โดยโดยโดยตลอดทั้งปีเนี้ยเลยเนี่ยแก๊กจะได้รับการโปรโมทจากคุณ nestle
ใช่เล่นเกมโชว์เกมแบบว่าเกมดังๆในอดีตและเกมที่จะดังในปัจจุบันด้วย
ที่จะดังในปัจจุบันด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็จะไล่ไล่ไปเรื่อย
ก็คือหมายความว่าปีนี้เนี่ยนอกจากแก๊กจะได้งานทำตลอดทั้งปีแล้ว ยังมีเกมเล่นตลอดทั้งปี
ๆแต่เท่าที่ดูก็เล่นเกมเดิมซ้ำๆนะเวลาหนึ่งทุ่มญี่ปุ่น ญี่ปุ่นใช่ในช่อง YouTube ของ Nestle Japan นะคะ
ก็เห็นเรือที่อลังการไปแล้ว เราก็มาคุยกันถึงงานอลังการอีกงานหนึ่งของแก๊กกัน มันคืองานของท่าน
ใช่
tenshin นั่นเองนะคะซึ่งตอน่นี้แก๊กก็บอกป่าวประกาศแล้วแหละว่ารอบนี้ฉันไปแน่ๆ
ใช ว่าไปแน่ๆ ที่ nigata
อืม ก็เตรียมตัวเจอฉันได้ เตรียมพกร่ม
พกพกร่ม
พกร่มไงปีที่แล้วฝนตก
อ่าใช่
เออ ปีที่แล้วฝนตกก็ต้องพกร่มไป พกกล้องไป เตรียมเสื่อไป จองที่ทำเลที่เหมาะสม
วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เดือนแปด
ยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่า ซึ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เดือนแปด รู้สึกเหมือนใกล้ๆกันนั้นก็จะมีอีกงานหนึ่ง
ใช่ควบเลยไหนๆก็จะไปแล้วแฟนคลับก็เยอะด้วย
ควบเลย ก็คือแฟนคลับก็เยอะจริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
แฟนคลับเยอะก็แบบแฟนคลับท้องถิ่นอะไรเงี้ยเจ็ดแปดคน
อ๋อแฟนคลับท้องถิ่นแล้วเจ็ดแปดคนเหมือนเราเลยอะ local fan เป็น gakuen
อ่า camui gakuen
camp อืม camp เป็น
camp
camp ซึ่ง
เป็น camp
camp นี้ไม่เหมือนกับงานโรงเรียนครั้งอื่นๆเลย เพราะว่าแก๊กไม่เคยจัด camp มาก่อน
ใช่
ที่จะต้องไปนอนนอนค้างด้วยไหม
ใช่นอนค้างค่ะสองวัน
นอนค้างเนาะสองวัน เราก็เลย
หนึ่งคืน
spoil อะไรมากไม่ได้
เพราะเราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ มีงานแสดงอีกแล้ว
ใช
ก็งานแส่ดงรอบนี้เนี่ย ก็เป็นน้องๆคุณน้องหรือคุณพี่ก็ไม่รู้เนาะของคุณชิกิ เพราะว่าด้วยเสื้อผ้า
<laughs>
costume แล้วเนี่ยเหมือนคุณชิกิเลยเป็นแค่ทรงผมเป็นเป็นเป็นเกลียน
คือเปลี่ยนแค่ทรงผม เปลี่ยนเปลี่ยน
เกลียนเกลียน โดยเรื่องนี้เนี่ยก็ชื่อเรื่อง Time Spiral
ใช่
ซึ่งสร้างมาจากนิยาย
นิยายทางอินเทอร์เน็ต
ทางอินเทอร์เน็ต
เป็นนิยายไซไฟแฟนตาซีวิทยาศาสตร์โรแมนติกลึกลับ
โรแมนติก
ลึกลับครบหมดแล้วอ่ะ
ครบครบหมดแล้ว
ขาดตลกอย่างเดียว
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้คือเราไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนั้นเราก็เลยยังไม่รู้ว่าจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยแก๊กเล่นเป็นพระเอกที่เด่นหรือเปล่า <laughs> หลายเรื่องแล้วที่มันไม่เด่น
คืออาจอาจจะเป็นพระเอกที่ไม่เด่น
ที่ไม่เด่นเป็นไปได้
เล่นกับคุโรกิเมสะ
อืม ก็ยังไงก็ลองติดตามผลงานการแสดงของผู้ชายคนนี้ดูว่าถัดจากคุณชิกิที่ขายดีขายดีไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ Spiral Time จะเป็นอย่างไร
Time Spiral <laughs> หนังยังไม่ฉายยังจำไม่ได้
เอาเหรอ <laughs> Time Spiral เอา โอเค อาจจะเห็นก่อนแล้วก็จำได้
ใช่ในช่องเอ็น เอช เค นะ
เอ็น เอช เอ เป็นลูกรักเขาข้างล่างเลยเนาะ
มาถึงข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่แห่งปีเพราะว่าเป็นปีที่แก๊กจะแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีด้วยกันนะคะ
อืม
ก็ปีนี้เนี่ยก็ครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ก็ไม่จัดคอนเสิร์ตแล้ว แก่และเหนื่อยแล้ว
ใช่ ปีนี้ไม่มีปีนี้มีงานอีเวนต์
เออ อีเวนต์เป็นงานเลี้ยง
ครบรอบสี่ สิบเอ็ด ปีและครบรอบ สิบห้า ปีพี่โซโล่
คนที่ไปก็จะต้องแบบเหมือนคล้ายๆกับซื้อบัตรก่อนไปคล้ายๆเหมือน
ใช่ค่ะห้าหมื่นเยน
ห้าหมื่นเยนเนี่ย
ห้าหมื่นเยนน่ะ
ช่วงนี้ออกแต่ของแพงอะ
อยู่ไทยนี่ดาวน์รถได้เลยนะ ห้าหมื่นเยนเนี่ย
<laughs> ชื่อโรงแรมว่า
เวสต์อิน ที่โตเกียว
West Inn อืมพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้างานเนี่ยก็จะมีเป็นนิทรรศการของ
นิทรรศการ
วาย เอฟ ซี
มีคำอวยพรจากศิลปินอื่นๆ เป็นฉากเต็มไปหมดเลย
อืม เป็นฉากก็ในนั้นก็มีไฮ
อ่ามีให้โอ
มีโยชิกิ
โยชิกิ
มีซูมิโซะแล้วก็น้องรักของปิ่นเองก็คือชินวิวิตนี่แล้ว
อ่า แล้วก็วันเกิดแก๊กก็มีศิลปินคนอื่นมาร่วมเยอะ
อืมร่วมเยอะ
ร่วมอวยพรด้วย
อืมก็จะเห็นหน้าเก่าๆอย่างมาซาใช่ไหมมาซาเลนที่แบบเรา
มาซาเล่น เป็นแบ็คจ็อบ
เราไม่เห็นนานมากซึ่งภาพแม่งก็สึกเบยบนเวทีก็จะเป็นคล้ายๆกับโต๊ะแต่งงานใช่ป่ะโต๊ะแต่ง
เป็นงานแต่งงานพี่ยูกับป้า ป้าชา
ประชาอ๋องานแต่งงาน <laughs> อันนี้เราคิดเองเราจิ้นไปเองก็ก็นั่งเรียงเรียงกันแล้วก็คนร่วมงานก็จะเป็นเหมือนโต๊ะจีนนั่งอยู่ร่วมกันอะไรอย่างนี้รู้สึก
ป้าชา ก็ในงานมีขายของ
ขายของ
ขาย ขายของที่แบบ
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อล่ะ
ที่ไม่มั่นจริง ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ลง
ซื้อไม่ ซื้อได้แต่ใส่ไม่ลงก่อนหน้านี้ไงรายการเราก็แบบพยายามโปรโมทเสื้อแกไม่ว่าจะเป็นโยชิกิซูมิโซไฮใส่กันหมดทุกคนเสื้อนี้ใครไม่กล้าใส่ไม่ได้
อย่าว่าซื้อไม่ลง เสื้อใส่แล้วดีนะ ดูดีนะ
ดูดิถ้าเราใส่
เราไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
เออแล้วก็มีรู้สึกเหมือนว่าในงานเนี่ย fan fan ที่ไปสามารถจะเขียน
อ่าเขียนคำอวยพร
คำอวยพรได้ก็มีหลายๆคนเนี่ยเขียนถึงความในใจของตัวเองที่อัดอั้นตันใจแกทำไมมันแพงเหลือเกินบัตร
ก็จะได้ของที่ระลึกกลับไปด้วย
เป็นอะไร
เป็นแก้ว
เป็นแก้วเหรอ
คิด คิดว่าไหม
คิดคิดว่าไหม
คิดว่าใช่ไหม
คิดว่ายังไม่เห็นรูปแก้วไง
อ๋อมีมีมี
เออยังไม่เห็นรูปแก้วเอาเราเห็นแล้วเดี๋ยวก็ดูตัวอย่างกันได้ค่ะเออ
เราเห็นเราเห็น ข่าวใหญ่อีกข่าวใหญ่หนึ่ง
เขาอยาก ค่ะอยากอีกข่าวนึงเป็นที่น่าประทับใจมากสำหรับชายอายุสี่สิบเอ็ดที่ออกมาเปลื้องผ้า
ใช่ ฟูนูด เขาโฆษณาว่า ฟูนูด
เออก็แบบชื่อนิตยสารว่า Glitter คือพอดูปุ๊บเนี่ยตาเราเป็นประกายเลยอะอยากให้แบบเพิ่มไฟตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเพื่อให้เราเห็นสัดส่วนได้ชัดขึ้นก็
เออ
Glitter เล่มนี้นะคะก็มีความโดดเด่นที่หน้าขาวดำใช่ไหม
อืม
หน้าขาวดำเป็นหน้าที่
หน้าขาวดำ
ที่ที่จะ
ที่แบบ ที่จริงอ่ะ เปลือยท่อนบนไง
เออ
แล้วจะเปิดซิป คือที่จริงต้องใส่กางเกงปกตินะ
อ่ะ
อ้วนไง
อ้วน
ใส่ปุ๊บแล้วแบบ
คือมันแตกต่างจากซูมิโซที่ครบรอบ สี่สิบห้า ปี แต่ซูมิโซนี่คือใส่สูทออกมูลนิธิดูภูมิฐาน
เราจะพูดเกี่ยวกับซูมิโซะและแก๊กเหรอ
โอ้โอ้มันเทียบกันไม่ได้ แล้วก็มีอีกนิตยสารหนึ่งมันนิตยสารที่ถ่ายเกี่ยวกับนาฬิกา
ใช่ เออ เป็นขึ้น นอกจากขึ้นหน้าปกแล้วเนี่ย ยังมีบทสัมภาษณ์ข้างในประมาณ สามสิบ กว่าหน้านะ
ไม่รู้อะไร
ใช่
เรากำลังเดากันว่ารอบเนี้ยหมด เราเดี๋ยวหมดก็ลองติดตามกันดูว่ามันขายนาฬิกาหรือเปล่าหรือขายอะไร
แต่ผมเกรียน
ผมเกรียนเออเศร้าตรงนี้แหละปัญหาปัญหาหนังศีรษะผมหลุดร่วง
เออเป็นทางศีรษะนะ
เลยต้องเลยต้องตัดผมออก
แล้วมีปัญหากับความหมายของคำว่า full nude ด้วย
ชูนิ้วด้วยชูนิ้วด้วยติดตามกันได้ค่ะก็ออกเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เดี๋ยวเราไปคีโนก่อน
ค่ะ
ไปดูglitter เหมือนถือหนังสือโป๊เข้าบ้านนะ จริงๆก็ขายได้หน้าปกผู้หญิงหรือเปล่า เออเขาไม่ได้ขายแก๊กเนี่ยแก๊กไม่ได้อยู่หน้าปกเราคิดไปเองมีแค่ไม่กี่หน้าเอง
อ๋อใช่ใช่แล้วก็ ภาพหนึ่งภาพใน Twitter เนี่ย จะเป็นภาพที่ไปอยู่ในปลอกหมอนด้วย
อ๋อปลอกหมอนซิงเกิลลำดับที่สี่สิบห้า
ใช่ซิงเกิลใหม่
ก็ลองซื้อกันได้ใครซื้อมาแล้วซิงเกิลนะซิงเกิล
ใช่ใครซื้อมา อ๋อซิงเกิลสั่งได้ยังสั่งได้อยู่นะ
เออใครซื้อซิงเกิลเราได้
สั่งถึงปลายเดือน
ได้ ได้หมอนมากรุณาถอดให้เราดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ช่วงจีเรโปะ
นี่เราก็จะพูดถึงเรื่องเว็บ Official Fan Club ของ Gackt นะคะ ซึ่งเว็บ Official Fan Club ของ Gackt ก็จะเปลี่ยนใหม่ทุกปีเมื่อถึงวันเกิดนะคะ อันนี้คือหน้าจอแรกสุดเมื่อเปิดเข้าไปค่ะ ส่วนของ ไอ ดี กับ Password นะคะ จะมี ซองส่งมาให้เป็นแบบนี้ ซึ่งข้างในก็จะเป็นบัตรแฟนคลับนะคะ หลังจากที่เรากรอก ไอ ดี กับ Password เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด Login เข้าไป หน้าเว็บก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายให้เรากดเข้าไปดูกัน โดยในหน้าแรกนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น Lover Room ซึ่งเป็นส่วนของแฟนคลับตามนี้นะคะ แล้วก็จะมีด้านล่าง ซึ่งเป็นส่วนของคอนเทนต์ของเว็บปกติ ก็สามารถกดเข้าไปเลย นับว่าสะดวกสบายขึ้นมากจากแต่เดิมที่ ห้อง Lover Room จะไม่มีส่วนด้านล่างนี้ให้เรากดลิงก์เข้าไปนะคะ ในส่วนของ Lover Info นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับแฟนคลับนะคะ โดยแยกจากข่าวของแก๊ก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบ ขายของนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็น ของที่จะ release ในฤดูร้อนปีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องวันเกิดเอยหรือจะเป็นการ ซื้อตั๋วสำหรับเข้าอีเวนต์ต่างๆ ส่วนบนสุดนี้เราก็จะสามารถดูย้อนได้นะคะ ว่าของปีก่อนๆมีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็มีอัปเดตถึงแค่ปี สองพันสาม ค่ะ ต่อจาก Lover Info ก็จะเป็น จี จี Magazine นะคะ จี จี Magazine ก็คือ magazine แฟนคลับรายเดือนนะคะ ก็ออกทุกๆวันที่สี่ของเดือนตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องขออธิบายนิดนึงก่อนว่าตรงส่วนของ จี จี Magazine เนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วแฟนคลับทั่วไปก็จะได้รับเป็นเล่มทุกๆ สามสี่ เดือนนะคะ ก็รวมมาเป็นเล่มมาให้ แต่ว่า ก็จะมีแฟนคลับอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่จะสามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ ซึ่งก็จะจ่ายสูงกว่านะคะ คือแฟนคลับปกติจ่ายประมาณ สี่พันห้าร้อย แฟนคลับที่จะดูผ่านเว็บไซต์ก็ต้องจ่ายประมาณปีละ แปดพัน ก็ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้อัปเดตข่าวสารได้รวดเร็วมากขึ้น คือก็สามารถเข้าดูได้ทุกเดือน ไม่ต้องรอทุกๆ สามสี่ เดือนว่าจะส่งมาเมื่อไหร่ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ คือดูผ่านคอมพิวเตอร์ได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถดูผ่านสมาร์ทโฟนได้ เพิ่งจะมา พัฒนาให้ดูผ่านสมาร์ทโฟนได้เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ถัดจาก จี จี Magazine นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ จี จี Movie แล้วก็ จี จี Express ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตอะไรนะคะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางแฟนคลับจะผลิตคอนเทนต์อะไรดีๆมาให้เราดูกันค่ะ ต่อจาก จี จี Express นะคะ ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของส่วนของ Lover Room นะคะ ก็คือ My Page ซึ่ง My Page นะคะ ก็จะเป็นเพจส่วนตัวของสมาชิก ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเสิร์ชได้นะคะว่าเรามีความสนใจตรงกับสมาชิกคนไหนหรือเปล่า เผื่อจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็นับว่าเป็นส่วนที่ดีนะคะ ก็คือแบบว่าให้สมาชิกได้มี community กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใส่ประวัติส่วนตัวนะคะ ว่าเออเรามีความสนใจอะไร ต่อมาก็จะเป็นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ ก็ตั้งแต่ Facebook Twitter แล้วก็ Mixi นะคะ สามอันด้านล่างนี้ก็จะเป็น อ่า ส่วนที่จะใส่อะไรก็ได้นะคะ เป็นลิงก์ฟรีค่ะ Lover Room ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งเราก็ยังมีแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์อื่นๆของแก๊กที่จะมาอัปเดตให้ดูได้ในคราวหน้านะคะ สำหรับคราวนี้จีเรโปะต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
この世界が朽ち果てても。